ครับสวัสดีบรรยากาศท่ามกลางสายฝน อยู่ที่ศูนย์ภูฟ้าพัฒนาพระตำหนักภูฟ้านะครับ อันนี้เป็นสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ศูนย์ภูฟ้าพัฒนา นะครับ บรรยากาศในฤดูฝน บรรยากาศให้ชมดูนะครับ ข้างล่างจะเป็นสวนดอกไม้ สวนพระตำหนักภูฟ้าบ่อเกลือนะครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งถ้าขึ้นมาบ่อเกลือแล้วอยากให้มาแวะดู นะครับ เป็นศูนย์รวบรวมสินค้าเกษตร นะครับ ภูฟ้าศูนย์ภูฟ้าพัฒนานะครับ บรรยากาศดีมากครับ ที่นี่มีบ้านพักด้วยบ้านพักของภูฟ้า นะครับ บรรยากาศสวยงาม นะครับวันนี้มาในบรรยากาศท่ามกลางสายฝนนะครับ ท่ามกลางสายฝนครับผม เอาบรรยากาศมาฝากครับผมภูฟ้าพัฒนาบ่อเกลือน่าน